ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่วงที่สอง
ช่วงที่สองนะคะ
ของรายการค่ะนะคะมาอยู่กับ
ท่านอาจารย์
หนุ่มสุดหล่ออาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะ
ชัยวัฒน์สินสุวงศ์
มันจะไปรอได้ไงหน้ามันหน้ามันเหี่ยวหมดแล้ว
นะ ไม่เห็นเหี่ยวเลยค่ะ
คือคุณเจี๊ยบและคุณพรทิพย์เมื่อเช้าผมยังอยู่โคราชอยู่เลยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็โคราชตอนนี้บรรยากาศการหาเสียงเนี่ย สู้กันหนัก
ค่ะ
ดูตามป้ายเหมือนก็ไม่มีอะไรแต่ว่าใต้ดินสู้กันหนัก
ค่ะ
ก็มีประเด็นเรื่องวัยรุ่นที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
เริ่มมีการคุยกันในหมู่วัยรุ่นเลยนะ
ค่ะ
บอกว่าโหวตโนคืออะไร
อ่า
พอมีคนไปอธิบายโหวตโนแล้วอุ้ยถูกใจอยากให้เป็นอย่างนี้มานานแล้วเที่ยวนี้จะไม่เลือกใครเลย
ค่ะ
มันเริ่มเกิดขึ้นที่โคราช
อ่าแล้ว
ในกลุ่มวัยรุ่นนะ ตอนนี้เอาล่ะครับที่วันนี้เนี่ยมีมีการประเมินก่อนผมมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
โคราชวันนี้มีสิบห้าเก้าอี้
ค่ะอาจารย์คะ
อืม
สิบห้าเก้าอี้คือสิบห้าเขตเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
เขตละคน
ค่ะ
ก็ณชั่วโมงนี้เนี่ยถ้าลงคะแนนเลยจะเป็นเพื่อไทย
ร้อยละเท่าไหร่
เพื่อไทยน่าจะได้เจ็ด
ค่ะ
พรรคเพื่อแผ่นดินชาติพัฒนานี่น่าจะได้ประมาณที่หก
หมายถึง ค่ะ
รวมกันเจ็ดบวกหกก็สิบสาม
ค่ะ
อีกสองเนี่ยภูมิใจไทย
เหรอคะแล้วประชาธิปัตย์
ณชั่วโมงนี้นะ
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ไม่ต้องพูดเลย
จริงเหรอคะ
ทางอีสานไม่ต้องพูดค่ะ
ไม่ต้องพูดเลยนะ
ต้องไปพูดภาคใต้ใช่ไหมคะคะ
ไม่มีการพูดถึงประชาธิปัตย์ในโคราชเอางี้แล้วกัน
ค่ะ
แล้วก็ เขตที่จะฆ่ากันเนี่ยมีสามคนมีสามเขต
ค่ะ
เขตไหนคะท่านอาจารย์
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเจ็ดเก้าสิบเอ็ด
เขตเจ็ด
เขตเจ็ด โอเค
เขตเก้าเขตสิบเอ็ดน่าจะน่าจะยิงกัน
อืม
เขตเจ็ดก็ไปทาง
ก็ฝากตำรวจกกตดูให้ดีแล้วกัน นะประเมินก่อนผมมาแล้วนี่
คอนบุรีใช่ไหมคะแถวทางคอนบุรีโหดแถวนี้
อืม
คอนบุรี โอ้แถวนั้นโคราชที่ดุเหมือนกันนะจะบอกให้
อืม
อ่า
นะ
เอาพี่นะโคราชไม่ใช่
ซึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์
ใช
หรอ
หน้า
่
ถ้าเราได้ออกอีกเราคงจะมาดูโคราชจะเปลี่ยนไหมอาทิตย์หน้านะแต่ว่าวันเสาร์วันนี้นะสิบห้าเนี่ย อ่าภูมิใจอ่าภูมิใจไทยสอง
ค่ะ
เพื่อไทยเจ็ด
เจ็ด ค่ะ
ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินหก
โอเค
นะ
คะแนนโหวตโนไม่มีเลยเหรออาจารย์
โหวตโนมันมันไม่รู้อันนี้คุยคอการเมืองเนี่ย
เลยคะ
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้โหวตโนก็มีพรรค อ่าพรรคโหวตโนคือพรรคเพื่อฟ้าดินเนี่ยลงบางเขต
ค่ะ
ลงบางเขต
อืม
นะ
แล้ว
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ใครเป็นหัวหน้าพรรค
พรรคเพื่อฟ้าดินก็อันนี้ไง คุณขวัญดิน
คุณขวัญดินนะคะ
อยู่ศรีสะเกษ
ค่ะคุณขวัญดินคุณขวัญดินเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อเพื่อฟ้าดินอา
อ่านะขวัญดินนะอ่า แล้วก็พรรคเพื่อฟ้าดินเนี่ยจะเป็นพยายามทำ ไม่บอกว่าพรรคตัวเองเบอร์อะไร
อ๋อ
พอไม่เบอร์อะไรเขาก็เลยยึดป้ายจริงๆยึดไม่ได้หรอกเพราะมันมามาในนามพรรคเพื่อฟ้าดิน
อ่า
แต่เขาบอกว่าเมื่อไม่มีการบอกว่าพรรคอะไรเบอร์อะไรเขาเลยยึด พรรคเพื่อฟ้าดินเจตนาไม่อยากจะเปิดเผยเบอร์ตัวเองเพราะไม่ต้องการให้เลือก
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกในโลก
ใช่เป็นเป็นครั้งแรกในใน
อืม
อเมริกายังไม่มีเลย
ประวัติการไม่มีไม่มีไม่มีเลยค่ะเป็นครั้งแรกในประวัติการเลยนะคะอาจารย์แบบ
แล้วตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทย
ค่ะ
ที่มีพรรคการเมืองลงเลือกตั้งแล้วกระมิดกระเมี้ยนไม่ยอมบอกพรรคตัวเองเบอร์อะไรเพื่อไม่อยากให้เลือกพรรคตัวเองแต่อยากให้เลือกประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วท่านอาจารย์คะมีคำถามมาว่ามีการรณรงค์โหวตโนเนี่ยอยากจะถามความคิดเห็นของท่านอาจารย์เนี่ยค่ะว่าการโหวตโนเนี่ยท่านอาจารย์คิดเห็นอย่างไรแล้วก็โหวตโนแล้วได้อะไรแล้วมันจะสะเทือนสะเทือนถึงพรรคพรรคเพื่อไทยไหมอ่า
ในในในส่วนที่ผมมีมีส่วนร่วมเนี่ยเมื่อเช้าเปิดประเด็นไปแล้วที่ช่องสิบสาม แปดโมงเป้งก่อนแปดโมงนิดหน่อยออกแถลงการสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเลือกประเทศไทย โปรดกาบัตรช่องไม่เลือกใคร
ค่ะ
วงเล็บโหวตโนเนี่ยแถลงการสมัชชาเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ยาวเลย
ค่ะ
แล้วเปิดเพลงไอ้รวมอะไรนะรวมพลังตั้งมั่นหรืออะไร
ไทยรวมพลังตั้งมั่น
อ่าเป็นเพลงชูโรง
โอ้โห ถ้าเรื่องเพลงนี่ต้องถามพี่พรทิพย์เลยอะ
คนก็ พอ พอเจ้าเจ้าสาวออกเขาบอกเฮ้ยมันปฏิวัติยังไงไม่ จริงไม่ใช่เป็นแถลงการสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทย
เหรอ
ค่ะ
นะ
อ่า
เราก็ย่ายไล่สละตายเหตุผลทั้งหมด
อืม
ว่ามีความจำเป็นยังไงที่จะต้องโหวตโน
อืมค่ะ
นะแต่สรุปโหวตโนก็คือโปรดกาช่องไม่ประสงค์
ไม่ประสงค์จะ
จะลง
จะใช้สิทธิ์
เลือกจะใช้สิทธิ์ค่ะ
คะแนนอ่าใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ประสงค์ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
มันจะมีช่องสุดท้ายเนี่ยนะนะ แล้วก็แต่แต่ที่สมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยเราเน้น เฉพาะ บัญชีรายชื่อ
ค่ะ
เพื่อให้เราอยากจะได้คะแนนไม่เลือกพรรคไหนเลยมาที่หนึ่ง
อืม
ทั่วประเทศเลย
เราจะเอาผลตรงนี้ไปถวายฎีกา
อ๋อดีค่ะ
อ๋อดีดีค่ะดีค่ะเพราะว่าเอ่อตามที่มีข่าวมาเนี่ย หลายหลายคนมากเลยนะคะ ประชาชนหลายท่านคือคือมาสอบถามคือพูดคุยกับเจี๊ยบนะคะ
อืม
มาสอบถามว่า แล้วโหวตโนมันไม่มีผลทางด้านการเมืองนี่ใช่เออไม่ไม่ไม่ได้มีผลทางด้านกฎหมายใช่ไหมโหวตโนนี่มันมันไม่มีผลไม่มีผลทางด้านกฎหมายเลย แล้วจะไปโหวตโนทำไม
พูดเหมือนถูก
อ่า ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยมันมีผล มีผลอย่างไรไอ้ผลทางด้านกฎหมายนี่มันเป็นกฎหมายเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
กฎหมาย ได้มาซึ่งสสและสว
ค่ะ
เขาเรียกว่าพระราชบัญญัติเกี่ยวกับสสและสว
ค่ะ
ซึ่งเที่ยวนี้ก็มีการแก้บางประเด็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถูกไหมแล้วเร่งออกไงเพื่อจะเลือกยุบสภาเลือกตั้งจำได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่จะต้องแก้บางประเด็นเพราะว่ารัฐธรรมนูญไปแก้
ค่ะ
อืม
ให้มีเขตกี่เขตให้มีสสเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อืม
จากรัฐธรรมนูญฉบับเดิมปีห้าสิบนี่ไม่ได้เขียนไว้อย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่า ผมยอมรับว่าไม่มีผลโดยกฎหมายเลือกตั้งแต่มีผลโดยรัฐธรรมนูญ
โอเค
เพราะรัฐธรรมนูญมาตราสามเขียนไว้ว่าประชาชนปวงชนชาวไทย เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย
ค่ะ
พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ค่ะ
ผู้ทรงใช้อำนาจแทนอำนาจอธิปไตยแทนปวงชน
ค่ะ
ผ่าน
ค่ะ
รัฐบาลผ่าน รัฐสภาผ่านศาล
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ในเหตุผลของสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยซึ่งออกเมื่อเช้าเป็นครั้งแรกประมาณแปดโมงเนี่ย
ค่ะ
ชี้ให้เห็นว่าการใช้อำนาจ ผ่านรัฐบาล รัฐสภาและศาลเนี่ยตอนนี้มันเริ่มไปไม่ได้แล้วในระบบการปกครอง
ค่ะ
เพราะใช้โดยผิดเจตนารมณ์ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุข
ค่ะ
เพราะไปใช้อำนาจเพื่อตนเองและพรรค และพวก
ค่ะ
ทิ้งประชาชน
ค่ะ
ทิ้งประเทศ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แม้แต่ล่าสุดแผ่นดินจะถูกแบ่งแยกก็ไม่มีพรรคไหนยกขึ้นมาเป็นประเด็นในการหาเสียงเลย
ถูกใช่ค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะจริงค่ะใช่ค่ะ
เงียบไปเลย ลืมไปเลย
จริงไหม
อ่าเออไม่
เงียบไปเลย
ถูกไหม
ถูกใช่ค่ะ
อ่า แล้วลึกลงไปก็คือว่า พรรคเพื่อไทยซึ่งเคยเป็นรัฐบาลมาในนามพรรคพลังประชาชน
ค่ะ
ในการเลือกตั้งเมื่อสามปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
พลังประชาชนมาที่หนึ่งจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
สมัครเข้ามาเป็นนายก
ค่ะ
พอสมัครถูกถูกอำนาจตุลาการ พิพากษาก็เปลี่ยนมาเป็นสมชาย
ถูกต้องใช่ค่ะ
ถูกไหมอ่า
ถูกค่ะ
ตอนที่สมัครเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคพลังประชาชน
ค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศ ชื่อไม่ต้องบอกนะ
ตามใจท่านอาจารย์ค่ะ บอกหน่อยนะ
พูดแล้ว
บอกหน่อยนะท่านโท
พูดชื่อนี้แล้วมันเสียปากอะ
แหม
ไปเซ็นข้อตกลง ซึ่ง นักกฎหมายอาวุโสเนี่ย เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเป็นการไปยกเซ็นยกแผ่นดินให้กัมพูชา
ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องกรณีไทยกัมพูชา พรรค เพื่อไทยซึ่งแปลมาจากพลังประชาชนเนี่ย
อืม
ก็มีส่วนทำให้เสีย พรรคประชาธิปัตย์ก็มีส่วนให้เสียทุกพรรคที่เป็นร่วมรัฐบาลก็กระเตงมาจนถึงวันนี้
แน่นอน ถูกต้อง
ก็เลยไม่กล้าพูด
ใช่ อืม
ในการเลือกตั้งเที่ยวนี้
อืม
ส่วนพรรคอื่นๆที่เสนอตัวเป็นนายกอะไรต่ออะไรพรรค ไม่ต้องบอกเลยนะ ไปโคราชแล้วก็บอกว่าผู้สื่อข่าวถามจะเพราะไม่เป็นนายกแต่ว่าถ้ามีโอกาสไม่มีโอกาสก็เที่ยวหน้าอะไรก็ไม่กล้าพูดเรื่องไทยกัมพูชา
อ่า ค่ะ
เพราะกลัวเสียบรรยากาศปองดอง ตกลงวันนี้ ถ้าคุณจะต้องปองดองแล้วก็ต้องทำการให้ไม่กล้าทำอะไรเพื่อให้ราชอาณาจักรแบ่งแยกไปเป็นของกัมพูชา คุณว่าปองดองและเสียราชอาณาจักรคุณว่าเรื่องอะไรมันใหญ่กว่ากัน
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
ก็เรียกว่าปรองดองกันขายแผ่นดินหรือเปล่า
อ้าว
ถูกต้องถูกต้องใช่
อ๋อนั่นน่ะนี่นี่คือประเด็น
เอาพูดตรงไปหรือเปล่าคะท่าน
ค่ะใช่ค่ะ ไม่
นี่นี่คือประเด็น
อาจารย์
ไม่ตรงดีค่ะตรงไปตรงมาดี
คือความรู้สึกคิดอย่างนี้ว่า
ใช
คุณมาร่วมกันปรองดองเพื่อรวมหัวกันไปขายแผ่นดินหรือเปล่า
ขายแผ่นดินใช่ขายชาติขายชาติ
นั่นน่ะคือประเด็นเนี่ยเนี่ย
อ่า ขายชาติ ขายแผ่นดินของเรา
แล้วพอเราพูดอย่างนี้ไปก็เชื่อได้เลยก็ไม่มีพรรคไหนกล้าพูด จริงไหม
ค่ะ
อืม
แม้แต่สุพรรณบุรีเสนอเสนันมาเป็นนายกปองดองวันนี้ผมก็มองได้ว่าโอ้เป็นนายกปองดองคาดกลางเลยนะ ก็ไม่กล้าพูด
ค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไร
แล้ววันนี้ถ้าลองเราคิดว่า ถ้าไว้วางใจให้พรรคการเมืองมารับผิดชอบบ้านเมืองต่อมันจะปองดองกันได้จริงหรือเปล่า
อืม แล้วถ้าคะแนน
จริงไหม
แบ่งเค้กกันไง
อ่า
อ่า
อืม
ปองดองกับแบ่งเค้กกัน
อ่า
แล้วถ้าเกิดคะแนนของการโหวตโนไม่เข้าเป้าตามตามที่เราหวังเอาไว้เนี่ยเอ่อผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรคะท่าน
ก็แพ้ ก็แพ้แปลว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังไว้วางใจพรรคการเมืองอยู่
อืม แล้วเราจะทำอย่างไรที่
อันนี้หมายถึงว่าคะแนนมาโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะแต่ผมไม่เชื่อผมว่าคะแนน
ค่ะ ค่ะ
มันจะมาจากการโกง
ผลจะตกอยู่กับใคร
คะแนนโหวตโนไม่มีทางโกงเพราะไม่มีผลประโยชน์ให้ใคร
ค่ะ
คะแนนอย่างอื่นผมว่าโกง
ค่ะ แล้วเราจะแก้
วันนี้นะโคราชเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยอสม
หนูอยู่เมืองโคราชมาหนูรู้เลยอะท่าน
อสมคืออาสาสมัครด้านสาธารณสุข
ค่ะ
เดิมก็เป็นอาสาสมัครที่ทำอะไรให้กับประชาชน ก็เลยมีการรวมกลุ่มกันมากทั่วประเทศจนสามารถมีเครือข่ายต่อไปถึงคนได้เป็นจำนวนคน เป็นแสน
โห
เพราะว่าเฉพาะโคราชจังหวัดเดียวก็เกินหมื่นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทั่วประเทศเจ็ดสิบกว่าจังหวัดนั้นมันตั้งกี่แสนคน
ใช่ค่ะ
วันนี้ถูกจัดเป็นหัวคะแนน
โอ้
จากอาสาสมัครเพื่อประชาชนวันนี้ถูกเปลี่ยนเป็นหัวคะแนนโดยนักการเมือง
ค่ะ
วันนี้รู้ไหม อาสาสมัครเพื่อสาธารณสุข ซึ่งก่อตั้งก่อสร้างกันมาหลายหลายยุคแล้วเนี่ยมาด้วย จิตใจอันดีเลยก่อตั้งมาด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยอยากช่วยเรื่องการสาธารณสุขประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยนะเพื่อประชาชน
ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆในชุมชนหมู่บ้านต่างๆวันนี้ถูกเปลี่ยนเป็นหัวคะแนน ทุกอาสาสมัครที่เป็นหัวคะแนนรับจากพรรคการเมืองคนละ สองพัน
โอ้โห
ถ้าสมมุติรับเงินไปแล้วนะแล้วคะแนนไม่มาตามเป้าเนี่ย
แล้วแล้ว
อะไรจะเกิดขึ้น ที่กล้าพูดว่าคุณอาพี่เสียชีวิตไปละคุณอาเนี่ยเป็นอบตอบจเป็นหัวคะแนนหมดเลยอุ้ยเวลาเขาเลือกตั้งกันทีนี้เงินสะพัดมาก
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ตามเป้า โดนเก็บ
อืมนี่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 ไง
จริงเหรอคะท่าน
เมื่อเมื่อก่อนนะเราเราจะเข้าใจและเห็นภาพว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านหัวคะแนนใหญ่
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มีลูกบ้านเป็นหัวคะแนน
ค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะ
ไอ้ที่เก็บก็คือที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
พวกไปรับเงินแล้วเบี้ยว
คือคือตอนนั้นพี่ลงลงเลือกตั้งสสด้วยแล้วคุณอาเราเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แล้วก็หลานก็เป็นอบตอบจหมดเราก็ดีใจแล้วก็ลงไปอาบอกว่าอีนางเอ้ยเอาไว้ทำไมนาเธอเด้อ
เออ อ่า นั่น
สมัยนี้อารับเงินเข้ามาหลายล้านแล้ว
นั่น
อ่า
เดี๋ยวอาทำให้เขาไม่ได้ไม่ถึงเป้าอาจะต้องตาย
อ่
อืม
จริงๆค่ะ
า อ่า
แล้วแล้วตอนนี้อาสาสมัครสาธารณสุขถูกเปลี่ยนเป็นหัวคะแนนไป
อาสาสมัครอ่า
ค่ะ
นะโดยเลือกตั้งเที่ยวนี้
ค่ะ
แล้วยังไม่รู้ว่าชวชั่วโมงนี้ สองพัน นะ
ค่ะ
อืม
อาทิตย์หน้าไม่รู้จะขึ้นอีกหรือเปล่านะเพราะวันนี้เนี่ยข่าวของโคราชเนี่ยนะที่เช้าคุยกันหัวคะแนนนี่
อืม ค่ะ
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นว่าเล่น
อืม
พรรคไหนให้มากกว่าไปเลย
ใช่ ก็ถึงบอกเป็นธุรกิจไง
ฉะนั้นไอ้ที่พูดว่าอุดมการณ์ไม่ตรงกันไม่ใช่ทั้งหมดไม่มี
ธุรกิจการเมือง
ใช่ค่ะ
ไม่มีอุดมการณ์ในในในการพูดคุยเลยไอ้นั่นพูดผ่านโทรทัศน์โกโก้
ใช่ค่ะ
วันนี้หัวคะแนนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่ใช่ง่ายๆนะสมมติว่าคุณเป็นหัวคะแนนพรรคไหน แล้วชวนไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยคุณจะคิดมากนะโอ้ไม่ได้เพราะว่าชอบพรรคนี้ อันนี้ไม่เลย
เงินมากกว่าไป
ชั่วโมงนี้นะใครมากกว่าไปเลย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 แล้วตอนนี้มอเตอร์ไซค์ปิกอัพวิ่งว่อนเลย
อืมถูกถูกใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่า ถ้าคุณออกมอเตอร์ไซค์ให้ ถ้าคุณเข้าเป้าที่เราตกลงกันไว้คุณจะรับไปทำให้กี่คะแนน ถ้าเข้าเป้ามอเตอร์ไซค์นี้ฟรี
เข้าเป้าทุนนิยมสามาน
เข้าเป้าแปลว่าทำคะแนนเข้าเป้า
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่คุณไปเอาออกมากันเนี่ยฟรีแต่ถ้าไม่เข้าเป้า
ค่ะ
คุณคุณจ่ายมอเตอร์ไซค์เอง
เรียกว่าคนดีแพ้เงินดี
ทุนนิยมสามานตอนนี้ใช้เขาเขาเรียกว่าใช้ปฏิญญาปฏิญญาข้อหนึ่งหมายถึงว่ารวบรวมมวลชนคือหมายความว่าลดแลกแจกแถมคือ นี่เขาเรียกทุนนิยมนะคะ
ตอนนี้เราเราก็มาดูกก